กว่าจะได้มาดูถ้ำหินแกะสลักมรดกโลกก็สู้ชีวิตอยู่นะ ครึ่งเดือนคนเดียวเที่ยวยันตี๋ที่ China Day one เริ่มต้นที่มณฑลซานซีเมือง Datong ครับทุกคน นั่งรถไฟจากปักกิ่งมาที่สถานี Datong หนานจ้านมาหาที่พักที่ปันจองเอาไว้ครับ มาถึงก็พบว่า เฮ้ย มันเป็นคอนโดนี่หว่า ไม่มี reception ปันก็เอาไงล่ะ เลยเอาเบอร์โทรเจ้าของห้องที่ได้มาลอง add WeChat ดูอ่ะติดต่อได้โล่งไปหนึ่งครับ เจ้าของห้องก็ส่งคนมาเปิดห้องให้ เฮ้ย กว้างมากทุกคน ข้าวของทุกอย่างครบแบบคอนโดที่คนอยู่ยาวๆได้เลยอะแล้วราคานะแค่คืนละ 900 บาทอะเสียดายปันมาแค่คนเดียว ลงไปกินมื้อเที่ยงครับ เป็นหมาล่าทั่ง ก็เลือกสิ่งที่จะกินแล้วก็ให้เขาคิดราคามาให้ ได้เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ รสชาติก็พอกินได้ครับ เสร็จปุ๊บครับก็ขึ้นรถเมล์มุ่งไปที่ถ้ำหิน แต่ขึ้นรถไม่ได้ คือปันน่ะเคยใช้ Alipay ขึ้นรถเมล์ที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ได้มาตลอดใช่ปะเพิ่งจะรู้วันนี้ว่าแต่ละเมืองมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าการ login เพื่อขึ้นรถเมล์ด้วย Alipay ที่เมืองนี้เนี่ยจะต้องกรอกเลขบัตรประชาชนจีนเว้ย ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้ภาษาจีนที่ติดตัวมาฮะ
แล้วปันก็เข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอันนี้นะครับ บอกเขาว่าปันจะจ่าย Alipay ให้เขา 20 หยวนเพื่อแลกเงินเศษ
ในที่สุดก็มาถึงถ้ำหินแกะสลักมรดกโลก Yungang石窟 ที่นี่เป็นถ้ำหินสำคัญทางพระพุทธศาสนาครับ มีงานประติมากรรมมากกว่า 50,000 ชิ้นเลย ตั้งแต่ขนาด 2 เซนติเมตรไปจนถึง 17 เมตร ใช้เวลาก่อสร้างก็ร่วมๆ 60 ปีเลย ความยาวถ้ำประมาณ 1 กิโลเมตรครับ แต่ว่าจะมีให้เดินเข้าเดินออกอยู่ตลอดทางนะครับ แต่ละถ้ำก็จะมีงานต่างๆกันไป คือมันเป็นงานพุทธศิลป์ที่แบบแปลกตาแล้วก็น่าทึ่งในแรงศรัทธาของคนสมัยก่อนจริงๆนะ คือต้องมาด้วยตัวเองอ่ะถึงจะรู้สึกถึงสิ่งที่มันรู้สึกตอนที่เดินเข้าไป กลับออกมาครับนั่งรถเมล์สาย 3 กลับเข้าตัวเมือง เห็นชื่อเมนูนี้ไม่เคยกินลองซะหน่อยครับมันเมี่ยน นี่ยืนยันนะว่าเป็นสำหรับหนึ่งคนจริงๆนะ แต่เสิร์ฟพร้อมตะหลิวว่ะ <laughs> มันเมี่ยนนะครับเป็นบะหมี่ของทางภาคเหนือนะ หลักๆใส่ถั่วแขก ถั่วงอก แล้วก็เนื้อสัตว์ครับ ตัดเลี่ยนด้วยชาขู่เฉาฉาครับ รสชาติจะออกขมๆหน่อย
คือปันเป็นคนที่ติดแบบว่า สามารถกินน้ำร้อนเพื่อทำให้สดชื่นได้อะ
ระหว่างเดินกลับที่พักนะครับ ก็เห็นคุณลุงคุณป้าเต้นแอโรบิกกันแบบนี้เป็นปกติทุกเมืองนะฮะพรุ่งนี้เราจะพาไปดูวัดที่แขวนอยู่บนหน้าผากัน กดติดตามปันปัน Attentionchinese ไปเลยนะครับ